สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีกิจกรรมมากมายดังนี้ค่ะ กองการท่องเที่ยวและกีฬา จัดการประชุมอบรมมัคคุเทศก์โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ และ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง นางสุรพีรุ้งโรจน์และนายพงษ์ชัยเกาะหมากรองนายกเทศมนตรี ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองป่าตอง จังหวัดภูเก็ต และเทศบาลตำบลท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าดูงานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลนครนนทบุรี นายพงษ์ชัยเกาะหมากรองนายกเทศมนตรีร่วมพิธีการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน มวกนนทบุรีครับ ครั้งที่ ยี่สิบแปด กรีฑายุวชน เยาวชนจังหวัดนนทบุรี อบจนนเกม และกีฬามวลชนเฉลิมพระเกียรติต้านยาเสพติด อบจสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ณ สนามกีฬานนทบุรีสเตเดียม และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักช่างดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง และดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดใหม่ ในพื้นที่ต่างๆในเขตเทศบาลนครนนทบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัย ให้แก่ผู้ใช้เส้นทางสัญจร รวมทั้งดำเนินการตีเส้นจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ตามนโยบายของนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ด้านความปลอดภัยและคุณภาพชีวิต สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการพัฒนาความสะอาดถนนและทางเดินเท้า ตามแผนดำเนินการกิจการพัฒนาความสะอาดถนน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยล้างทำความสะอาดถนนและทางเดินเท้า ถนนประชาราษฎร์ฝั่งซ้าย ตั้งแต่หน้าโรงเรียนวัดลานนาบุญ ถึงแยกประชาราษฎร์ตัดถนนเลี่ยงเมืองนนท์ และดำเนินการกำจัดวัชพืชริมคลอง เก็บขยะและวัชพืชในคลอง ณ คลองท่าทราย ช่วงซอยนนทบุรี สามสิบเก้า หลังกองสลาก และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ